สวัสดีค่ะ ถ้าคำว่าชีวิตคือการเดินทาง อาจจะจริงในสิ่งที่ใครหลายคนคิด การเดินทางนี้ก็อาจจะเป็นการวิ่ง การเดิน ดิฉันเป็นคนหนึ่งที่เป็นนักวิ่งสมัครเล่น วิ่งบ้างเดินบ้าง แต่ทุกครั้งที่วิ่งหรือเดิน มันคือการเดินทางแบบหนึ่ง มันจะมีจุดเริ่มต้นเสมอ จุดเริ่มต้นของดิฉันตั้งแต่ตอนเป็นเด็ก เราเป็นครอบครัวที่อาศัยอยู่ในตลาด มีพี่น้องทั้งหมดสี่คน คุณพ่อคุณแม่ทำงานค้าขายเล็กๆน้อยๆ การค้าขายเล็กๆน้อยๆเนี่ยไม่มีรายได้เพียงพอ ที่จะทำให้ทุกคนอยู่ได้อย่างสบายและไม่มีหนี้สิน ในระหว่างที่ตัวเองยังเล็กอยู่ ความหมายที่สำคัญของชีวิตณตอนนั้นคือเงิน เงินเท่านั้น เงินคือความหมายของชีวิต แล้วอะไรที่จะทำให้เราได้เงิน ที่จะเพียงพอทำให้ครอบครัวเรามีความสุขและเลี้ยงน้องสองคนต่อไปได้ อาชีพที่มั่นคงเท่านั้น เป็นความสำคัญ สมัยก่อนอาชีพที่มั่นคงมีไม่กี่อย่าง อาชีพพยาบาลเป็นอาชีพหนึ่ง ที่มีความมั่นคงอย่างมาก แม้จะเหนื่อยยาก แต่เรามีสวัสดิการ มีเงินเดือน เป็นข้าราชการ ดิฉันวางแผนตัวเองที่จะเป็นพยาบาล แต่แล้ววันหนึ่ง ความฝันกับความจริงไม่ได้บรรจบกัน คุณพ่อเดินเข้ามาบอกว่า ออก ออกจากโรงเรียนเถอะ มาทำงาน หาเงิน ช่วยครอบครัว ตอนนั้นรู้สึกเหมือนใกล้หมดแรง ตอนเราวิ่งเลย เหมือนเราไม่มีแรงเหลือ ถ้าเราไม่ฮึดสู้อะ เราจะออกไปแบบไม่พร้อมอย่างนี้เหรอ เราจะกลับมาขายของอยู่ในตลาด แล้วเราจะมีรายได้เพียงพอที่จะดูแลคนในครอบครัวได้ยังไง มันไม่ใช่ ดิฉันต้องพูดคุยกับคุณพ่อ บอกว่าเราจะใช้เงินให้น้อยที่สุด เราจะสอบเข้าโรงเรียนรัฐ ระหว่างเรียนจะทำงานทุกอย่าง เพื่อให้ใช้เงินของครอบครัวน้อยที่สุด และมันก็ไปได้จริง ดิฉันได้เข้ามาเรียนพยาบาล และก็จบเป็นพยาบาลในที่สุด พอเราเข้ามาทำงานพยาบาล เรารู้สึกว่าเราถึงหมุดหมายหนึ่ง แต่เราก็มองเห็นอย่างอื่น เหมือนเส้นทางใหม่ที่เรามองเห็น เรามองเห็นว่า ทำไมนะ ปัญหาที่มันคลาสสิกตลอดเวลาคือเตียงในโรงพยาบาลไม่เคยพอสำหรับคนไข้เลย แต่พอเราเข้ามาทำงาน เรารู้ว่ามันมีนะ เตียงมันมีอยู่ ทำไม คุณพ่อ ที่เจ็บป่วยตอนที่เรียนอยู่ปีสี่ต้องรอ เราต้องรอเตียง ต้อง รอทุกอย่างเลย คนที่มีความทุกข์อยู่แล้ว ทำไมยังต้องรอ พอเราเข้ามาทำงานพยาบาล เตียงมี ทำไมเข้าไม่ได้ เป็นปัญหาสำคัญที่เราถามตัวเอง แล้วเราก็เข้ามาดูว่าทำไม มันเป็นเพราะกำแพงที่กั้นระหว่างการรับผู้ป่วยในแต่ละหอผู้ป่วยสูงเกินกว่าใครบางคนจะก้าวข้ามไปได้ เรารู้เลยว่าเราอยู่ตรงนี้เราแก้ไม่ได้หรอก มันเป็นระดับไหนอ่ะ และแล้ววันหนึ่ง แสงสว่างก็ส่องเข้ามาในทางเดินนั้น ตำแหน่งหัวหน้าหน่วยรับผู้ป่วยไว้ในโรงพยาบาลว่าง ดิฉันไม่รีรอเลย ที่จะก้าวเข้าไปอยู่ตรงนั้น เพื่อทำในสิ่งที่ตัวเองคิด โดยมีเป้าหมายว่า คน จะรอเตียงน้อยลง แม้สักคนหนึ่งก็ยังดี มันเหมือนเดิม สิ่งที่คิด สิ่งที่ฝันกับความเป็นจริง ไม่ได้บรรจบกันง่ายขนาดนั้น ความยากอยู่ที่ที่เราจะต้องไปคุย ไปพูด ไปบอก ในสิ่งที่เราคิดด้วยข้อมูล เราต้องต่อสู้ด้วยข้อมูล ที่มีอยู่ต่อสู้ด้วยการปรับเปลี่ยนอะไรบางอย่าง เราต้องเข้าไปพูดคุยกับพยาบาลที่อยู่ในหอผู้ป่วยที่มีเตียงว่าง เพื่อที่จะให้เขามีทักษะในการดูแลคนไข้เพิ่ม เราจะต้องไปพูดคุยกับแพทย์ที่มีการรับผิดชอบในผู้ป่วยอีกกลุ่มหนึ่ง ซึ่งเขาก็กังวลว่าถ้าเขาปล่อยเตียงออกมาให้เรารับคนไข้อีกกลุ่มหนึ่งแล้วเนี่ย เขาจะมีเตียงรับคนไข้ของเขาเหรอ เราต้องอธิบายให้ฟังว่า ถ้าเราเอาคนไข้ ที่มีลักษณะหนึ่งไปอยู่ในหอผู้ป่วยที่ว่างและเราไม่ปล่อยให้มันว่างไว้เราจะ free up หรือทำให้เตียงเฉพาะเจาะจงรับคนไข้ที่มีความสำคัญที่ต้องใช้การดูแลที่เฉพาะนั้นได้ และมันจะวนกลับมาเป็นการรับผู้ป่วยได้มากขึ้นรวมทั้งผู้ป่วยของเขาด้วย สิ่งเหล่านี้มาพร้อมกันเตรียมความพร้อมของข้อมูลเตรียมความพร้อมของจิตใจ และแล้ววันหนึ่งมันสำเร็จ และมันเป็นจุดเริ่มต้นของการรับผู้ป่วยข้ามภาควิชาที่ดำเนินมาจนถึงปัจจุบัน และพัฒนาขึ้นเรื่อยๆด้วยความร่วมมือของแพทย์พยาบาลบุคลากรหลายๆส่วน มันเป็นอีกเป้าหมายหนึ่ง ที่สำเร็จ แต่เวลาเราทำงานเข้ามาเรื่อยๆ โตขึ้นมาเรื่อยๆเรามองเห็นประเด็นอีกบางอย่าง ซึ่งเป็นประเด็นร่วมกันระหว่างผู้ทำงานคือพยาบาล กับผู้ป่วย ในหน่วยงานที่เรียกว่า หน่วยเคมีบำบัดและให้เลือด หน่วยเคมีบำบัดและให้เลือดเป็นหน่วยงานที่รวมกันอยู่ในพื้นที่เดียวกัน มีทั้งผู้ป่วยให้เคมีบำบัดมีทั้งผู้ป่วยให้เลือด พยาบาลเอง ถ้าจะทำงาน ก็ต้องอยู่ในพื้นที่เดียวกันซึ่งใช้อากาศร่วมกันแม้ว่าจะมีการศึกษาแล้วว่าอากาศที่อยู่ภายในหน่วยเคมีบำบัดไม่มีผลต่อเด็กในครรภ์ แต่พยาบาลเมื่อวางแผนที่จะมีบุตรใครเลยจะวางใจที่จะเอาตัวเองหรือ ไปอยู่ในหน่วยงานนั้น หรือยังคงทำงานอยู่ที่นั่น คนที่วางแผนให้นมบุตรหรือมีบุตรก็ต้องออกจากหน่วยงานไปทำงานที่อื่นคนน้อยลง คนไข้เพิ่มขึ้น พื้นที่ในการให้การดูแลผู้ป่วยกลุ่มนี้ไม่เพียงพอ แม้ว่าจะมีความช่วยเหลือหรือการทำบางอย่างเช่นใช้เครื่องฟอกอากาศเข้าไปเพื่อทำให้คนไม่ออกจากหน่วยแต่ใครเลยจะวางใจเช่นนั้น สุดท้ายท้ายสุดคงเป็นคำตอบ ที่เราอาจจะต้องแยกสองหน่วยนี้ออกจากกันเพิ่มพื้นที่สำหรับให้ยาเคมีบำบัด ทำให้คนที่ให้ยาเคมีบำบัดไม่ต้องถูกเลื่อน ปกติคนที่ให้ยาเคมีบำบัด ไม่สามารถหรือไม่ควรที่จะถูกเลื่อนเกินสองวันจากวันที่กำหนด แต่ตอนที่เราพบ ก็คือเขาถูกเลื่อนเป็นสามวัน สี่วัน แต่ถ้าเราทำเรื่องเหล่านี้ได้ เขาจะถูกเลื่อนน้อยลง เราจะได้ อัตรากำลังกลับมาทำงานมากขึ้น สิ่งเหล่านี้เป็นสิ่งที่เราต้องเตรียมอีกแล้ว เตรียมอะไร เราต้องหาพื้นที่ แต่พื้นที่ในโรงพยาบาลเป็นพื้นที่ทอง ไม่ได้ใช้ทองซื้อ ไม่ได้ใช้เงินซื้อ เราต้องซื้อด้วยข้อมูล เราต้องซื้อด้วยความจำเป็น เราต้องซื้อด้วยสิ่งที่เขามั่นใจว่าถ้าเราทำแบบนี้แล้วเราจะดูแลคนไข้ได้มากขึ้น ดิฉันต้องเตรียมทุกอย่างพูดคุย และใช้เวลา หน่วยงานนี้เสร็จในระยะเวลา ห้า ปี ระหว่างนี้แรงหมดไหม หมด แต่เราใช้ใจนำทางและสร้างแรงให้เพิ่มขึ้น ระหว่างนี้ดิฉันต้องเตรียมตัวเอง เตรียมใจให้พร้อม เตรียมแผนสอง แผนสาม และแล้วมันก็สำเร็จ เราได้พื้นที่มาที่ทุกคนบอกว่าทำไม่ได้ เพราะมันเป็นพื้นที่ที่เพดานเตี้ยมาก เป็นพื้นที่ที่เป็นสโลป แต่เราไม่เชื่อว่ามันทำไม่ได้ เราไปหาข้อมูลว่าถ้ามีการออกแบบที่ดีมันทำได้ไหม และเราก็ทำได้ เราได้หน่วยงานที่เรียกว่า Ambulatory Medical Day Unit ซึ่งทุกครั้งที่เห็นแบบในภาพนี้ ดิฉันจะมีความภาคภูมิใจมาก แต่ความภาคภูมิใจไม่ใช่ความสวยงามของหน่วยงานนี้ เท่านั้น แต่เป็นความสุขเมื่อวันหนึ่ง น้องพยาบาลเดินเข้ามาหา แล้วพูดว่า พี่เป๋คะ สิ่งที่พี่เป๋วางแผนไว้ สิ่งที่พี่เป๋พูดให้หนูฟัง ตอนนี้หนูวางแผนจะมีลูก ลูกหนูอยู่ในท้อง มันเป็นความสุขที่หาไม่ได้ ห้าปีที่เสียไป ไม่มีความหมายเลย ถ้าเทียบกับความสุขอันนี้ ความทุกข์ยากที่เราทำ ที่เราไปพูดคุย ไม่มีความหมายเลย เทียบกับคำพูดนี้ แต่ทุกท่าน ไม่ว่าเราจะเตรียมตัวเองให้พร้อมเพียงไหนก็ตาม เมื่อถึงวันหนึ่ง เราอาจจะมีบางอย่าง ที่เราไม่สามารถใช้การเตรียมความพร้อมของเราแก้ไขได้ สามปีที่แล้วดิฉันพบว่าตัวเองเป็นมะเร็ง ความทุกข์ถาโถม ความรู้สึกบอกว่าไม่ไหว แต่ถ้าเราไม่ไหว แล้วเราจะอยู่ยังไง การยอมรับอาจจะเป็นทางหนึ่ง ดิฉันเรียกมะเร็งที่อยู่ในตัวว่าน้อง น้องมะเร็งอยู่กับเราดีๆนะ อย่าทำให้เราเจ็บป่วยมากขึ้นเลย ขอให้เราอยู่ร่วมกันอย่างดี ดิฉันพบว่าการยอมรับทำให้เราสงบลง เพราะฉะนั้นถ้าเราเตรียมทุกอย่างพร้อมแล้ว แต่เราทำอะไรไม่ได้จริงๆ ทำให้ดีที่สุดและยอมรับมัน ทุกคนอาจจะพบแสงสว่างในชีวิต ในบางทิศทางในบางทาง หากแสงสว่างนั้นจะทำให้ใครบางคนแม้คนหนึ่งมีความสุข หรือแม้แต่ตัวเองมีความสุข ขอให้ทำมัน ขอให้เตรียมตัวให้พร้อม ก้าวเข้าไปอยู่ตรงนั้น แก้ปัญหา ทำให้เต็มที่ และหากทำไม่ได้ ขอให้ยอมรับ มีความสุขกับสิ่งที่เรามี และขอให้ทุกคนยิ้มรับกับชีวิตที่มีสีสันของทุกคน ณ วันนี้ พร้อมกับดิฉันค่ะ